สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะมาทำบล็อกตัวเลขกันนะครับ ทุกคนครับเพื่อเอาไว้ใช้เวลาใน map ทุกคนให้มันขึ้นตัวเลขว่าบอกเวลาถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีอะไรมาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะสร้างเป็นบล็อกตัวเลขขึ้นมานะครับ ทุกคนครับ อันนี้เป็น map แบบใหญ่นะ บอกเลยว่าทำมาคราวนี้นี่อาจจะส่งลงประกวดได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ทำเล่นๆแล้วล่ะตัวเนี้ยทำเป็นแบบใหญ่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ decorative block นะครับทุกคนครับ white sand block เหมือนเดิมทุกคนนะ เอา white sand block ดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้มันแข็งนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าทำไมตอนสร้างแล้วเงามันเพี้ยนอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ ช่างมันช่างมัน ให้มันเพี้ยนไป นี่คือบล็อกเต็ม1บล็อกนะทุกคนนะ นี่คือบล็อกเต็ม1บล็อก เดี๋ยวเราจะต้อง สร้างนะครับทุกคนครับ เอาไปใส่ใน map นะครับ พวกนี้ต้องทำเป็น plugin หมดเลยนะเนี่ย บอกเลยว่าอาจจะต้องมีการเซตเป็น plugin pack ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ลืมแบบยกขึ้นอ่ะ ต้องยกมันขึ้นสูงๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราทำ สีข้างล่างไม่ได้ทุกคน ยึบนะครับทุกคนครับแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ต่อไปก็เป็นการลงสีครับทุกคนครับ อันนี้จะลงสีไม่ยากหรอกเพราะแค่ต้องการให้วาดตัวเลขลงไปเท่านั้นนะครับ ทุกคนครับ เริ่มจากมุมแรกเราจะใส่เป็นสีเทาๆแบบนี้แล้วกันครับทุกคนครับ ตรงมุมบล็อกนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็ใส่ลงไปตรงมุมบล็อกแบบนี้ครับ จริงควรจะใส่แบบทางทิศเหนือให้เป็นสีดีๆนะทุกคนนะ แล้วก็ทางทิศ ใต้นี่สีเข้มๆนะครับทุกคนครับ เราใส่สองสีมันจะได้เปรียบทุกคน เพราะว่ามัน ได้ดูเป็นมี texture นะครับทุกคนครับดู อะไรเงี้ย ใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปก่อนอะใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน โอเค เริ่มจากข้างบนเป็นสีนี้ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ใส่สีที่มันเข้มขึ้นลงมาแล้วกัน <laughs> ให้สีที่มันเข้มขึ้นลงมาตรงนี้แล้วกันทุกคน แบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ใส่พลาด นี่ขนาดใช้ ไข่ยังพลาดได้เอ้ย สองรอบติด อะไรวะเนี่ย ค่อยใส่ลงไปนะครับทุกคนครับนี่แปะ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 แบบนี้นะทุกคนนะแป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 ะ มุมนี้ก็จะเป็นแบบสีทึบๆนิดนึงแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ใส่ไล่ลงมาด้วย <laughs> ลูกนี้ใส่ก่อนดีกว่า ใส่จากมุมนู้นมาก็ยังดี มาประมาณแบบนี้ครับทุกคนครับต่อไปครับ ก็เป็นสีที่เข้มขึ้นนะทุกคนนะก็ใส่ตรงมุมครับแบบนี้ จะได้ดูแบบมันเป็นบล็อกที่วางแล้วมันเหมือนมีเงานิดนึงทุกคนแต่จริงๆมันไม่มีหรอกเราทำหลอกตาไว้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ ก็ ไล่ไปด้วยเลยไล่ไปด้วยเลยติดมุมไปด้วยเลยครับทุกคนครับ คนน่าจะเป็นสีประมาณนี้ทุกคนนะไม่ใช่นะครับสีครับ มาดูด้านข้างตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ด้านข้างตรงนี้จะเอาเป็นสีอะไรนะครับ เอาเป็นสีดำเข้มแล้วกันเอาเข้มลงไปอีกครับทุกคนครับ แบบนี้ครับ ให้มันเจอเข้มกว่าเข้าไปนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ส่วนข้างบนด้านนี้นะ ที่มีสองสีละ มุมนี้ก็เอาเป็นสีเข้าไปแล้วกันครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะเลยนิดนึงครับเลยนิดนึง เราก็ได้บล็อกสี่เหลี่ยมมาแล้วทุกคนเป็นกรอบนะครับต่อไปก็จะวาดเป็นตัวเลขนะครับ <laughs> ง่ายๆเลย วาดเป็นตัวเลข เราก็นับมาครับทุกคนครับให้มันอยู่ตรงกลางครับ8ช่องนะ1 2เอาใส่สีลงไปก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับทุกคนครับแปะลงไปครับ แบบนี้นะทุกคนนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแปะลงไปแบบนี้ครับแล้วก็นับจากข้างบนลงมา1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแปะลงไปนะครับ จากข้างล่างลงไป1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือตรงนี้นะครับทุกคนครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงกลางจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเราได้จุดศูนย์กลางละ <laughs> เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็วาดให้มันเป็น ตัวเลขครับทุกคนครับวาดเป็นตัวเลขไปก่อน อันนี้คือจะเป็นเลขศูนย์นะทุกคนนะนี่จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ประมาณแบบนี้นะทุกคนนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สวยอยู่ สวยอยู่ใช้ได้อยู่ เนี่ยเลขศูนย์นะครับทุกคนครับแล้วก็ค่อยลงสีลงไปอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะจะให้เป็นสีอะไรดี บล็อกตัวเลขนะครับ แต่ละสีเอาแต่ตัวเลขแต่ละตัวเลขให้มันมีแต่ละสีไปด้วยละกันทุกคนเลขศูนย์ก็เอาเป็นสีเทาลงไปครับทุกคนครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เราวาดหน้าเดียวได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยแบบ ก๊อปไปวางนั่นแหละนะทุกคนนะ นี่คือเลขศูนย์นะทุกคนนะ เวลาสร้างเป็นบล็อกมาก็น่าจะสวยใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะก๊อปหน้านี้นะครับให้ไปวางครบทุกหน้านะทุกคนนะ ว่าเราแบบจะทำให้มันมีสถานที่สวยงามมากขึ้นไหม คงแบบ ต้องใส่เงาลงไปไหม แบบเลขศูนย์นะครับทุกคนครับอันนี้คือพยายามจะลงเงาลงไปนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บนะครับทุกคนครับ จึ๊บ จึ๊บแบบนี้นะทุกคนนะ work ไหม work ไหม หรือใส่ออกมาด้านนี้ แบบนี้นะครับทุกคนครับ ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้ แล้วก็เติมข้างล่างด้วยสีนี้ครับทุกคนครับ แบบนี้ครับ โอเคเนี่ยสวยเลยพี่ว่าสวยเลยนี่คือเลขศูนย์ที่สวยงามมากทุกคน เสร็จแล้วเราก็ Copy แบบนี้ทุกคน Copy แบบนี้ จึ๊บเข้าให้นะครับ จึ๊บเข้าให้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็กด Copy กดวางนะครับแต่ว่าเราไม่ได้วางด้านนี้นะครับทุกคนครับเรากดวางด้านนี้ครับ อ้าว มันไม่หมุนให้เราเหรอเนี่ย มันไม่หมุนให้เราเหรอเนี่ยเอามาวางด้านนี้ก็ได้ครับทุกคนครับจะได้ปะลงไปเลยนะ แบบนี้นะครับ จึ๊บ โอเค แล้วก็ย้ายมันครับทุกคนครับแบบนี้ครับ จึ๊บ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  แล้วก็ ไม่ใช่นะครับทุกคนครับด้านนี้ครับจึ๊บไม่ใช่ครับ ด้านหนึ่งครับแบบนี้ครับชิบเห็นไหมมันก็จะเป็นการก๊อปด้านนู้นมาใส่ด้านนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า ด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ ด้านหน้ากับด้านข้างเอาไงดีต้องมีการหมุนมันเกิดขึ้นครับทุกคนครับเอาเรามาอยู่ด้านนี้ก่อนนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ กดวางใหม่นะครับทุกคนครับ แปะลงไปนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วหมุนมันครับทุกคนครับ ลองดูว่าถ้าหมุนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะทุกคนนะ กดย้ายนะครับกดหมุนนะครับจึ๊บครับจึ๊บใช้ได้ครับทุกคนครับ แล้วก็เอาปะลงไปเลยนะครับทุกคนครับแต่ว่า มันเหมือนมันจะ โอเคอยู่แหละด้านนู้นแหละโอเคอยู่ ก๊อปปี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนครับ ก่อนจะย้ายนะทุกคนนะย้ายไปแปะด้านหน้าใช้ได้อยู่ครับทุกคนครับเราก็ย้ายมา ไว้ด้านหน้าเลยนะครับแบบนี้นะครับ ทะลุมาครับทุกคนครับทะลุมา ทะลุไหมครับ ยังไม่ทะลุนะครับ ทะลุละ ให้นะครับทุกคนครับเอาวางให้แบบตรงๆนะทุกคนนะวางให้ตรงๆนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ จึ๊บแล้วก็กดวาง จึ๊บได้แล้วทุกคนเห็นไหมเราก็ได้เบอร์0มาแล้วนะครับ นี่คือจะวางด้านไหนก็ได้ไง วางด้านไหนก็ได้ครับ ยกเว้นด้านนี้ที่ไม่สวยนะครับทุกคนครับด้านนี้ที่ไม่สวยเราขอย้ายมันนิดนึงครับทุกคนครับ ย้ายมันนิดนึง ก็ทำการกดหมุนครับทุกคนครับหมุน2ทีครับจึ๊บจึ๊บแบบนี้ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ ย้ายด้วยแซดขยับมานะครับ แบบนี้ครับแน่มันก็จะกลับด้านครับทุกคนครับเห็นไหมมันก็จะเป็นเงาด้านเดียวกันหมดละ โอเคนะทุกคนนะ ได้นะครับ ต่อไปครับทุกคนครับวางด้านนี้นะครับ วางออกไปนะครับ ทุกคนครับวางออกไป วางแปะไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยครับจิ๊บ ไม่อยู่นะครับลึกเกินไปครับต้องถอยออกมาช่องหนึ่งครับ แบบนี้ครับทุกคนครับอ้าวไม่วางครับทุกคนครับไม่วางลองถอยมาอีกครับ โอเคครับต้นแบบมันไม่อยู่ที่เดิมแล้วครับต้นแบบมันหายครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเราวางละ มันต้องไปก๊อปมาจากด้านนี้ครับทุกคนครับเพราะว่าเราย้ายต้นแบบออกไปไงมันจำ position เดิมครับทุกคนครับมันเลยทำให้ของที่อยู่ตรงตำแหน่งนั้นไม่ถูกก๊อปออกมานะทุกคนนะ แน่ มาก๊อปด้านหน้าแทนครับทุกคนครับ แล้วก็มาวางนะครับ ช่องหนึ่งนะครับทุกคนครับวางด้านหน้าแบบนี้ครับโอเคนะทุกคนนะ อย่าวางทับเข้าไปเลยนะครับวางทับเข้าไปเลยมันมีของอยู่มันจะวางไม่ได้นะครับเราต้องวางออกมาข้างนอกหนึ่งชั้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยปรับมันครับหมุน หนึ่งนะครับแล้วก็ กลับมาด้านนี้ ไม่ใช่นะครับ กลับมาด้านนี้ไม่ใช่นะครับกลับมาด้านนี้นะครับ และ ปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับเห็นไหม มีเลขศูนย์อยู่4ด้านแล้วนะครับทุกคนครับ ส่วนข้างบนทุกคนมันกลับหงายขึ้นหงายลงไม่ได้นะทุกคนนะเรื่องของเรื่องนะครับ อยากจะพลิกมันแนวนอนจริงๆเลยตอนเนี้ยอยากจะพลิกมันแนวนอนจริงๆเลย หมุนครับมันหมุนได้แต่ด้านข้างเห็นไหมทุกคนมันหมุนได้แต่ด้านข้างแบบนี้ครับมันไม่สามารถหมุนแบบแนวตั้งแนวนอนได้อะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อย มาทำแนวตั้งทีหลังแล้วกันครับทุกคนครับ เราเอาแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนนะเอาแบบนี้ไปก่อนครับแล้วก็ทำ0นะทุกคนนะถึง9แล้วก็รวมระเบิดด้วยครับก็เป็น10อันนะทุกคนนะโอเคจะก๊อปมาแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะ x จุดยาวไปนะทุกคนนะ ห่างกันประมาณนี้นะครับห่างกันประมาณนี้1 2 3ได้แค่3อันนะทุกคนนะได้สูงสุดแค่3อัน ก็ไม่ยากครับเราก็ก๊อปอีกครับทุกคนครับ มันมีข้อจำกัดด้วยที่แมปมันไม่โหลดด้วยแหละเพราะสังเกตนะทุกคนนะเวลาเราออกห่างมาไกลๆครับเห็นไหมฝั่งนู้นนี่เราจะมองไม่เห็นแล้วเห็นไหมตอนเราทำแมปเราต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยครับทุกคนครับว่าแมปมันโหลดไปไกลไม่เกินกว่านั้นครับเวลาเราใส่สคริปต์ใส่อะไรเข้าไปนี่มันจะ error นะทุกคนนะเราเคยมีปัญหาตอนสร้าง เกมรถแข่งลงประกวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะรู้นะทุกคนนะ เราจะรู้เราจะคอยระวังตรงนี้นะครับทุกคนครับไม่ให้มันไกลจนมันโหลดไม่ได้นะครับทุกคนครับ หน้าข้างบนนี่เดี๋ยวเราต้องวาดเองนะทุกคนนะเนี่ยถ้าใครแบบไม่มีเครื่องมือช่วยต้องวาดเองนะครับแต่เดี๋ยว ของพี่นี่พี่จะเอาสคริปต์มาใช้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะเขียนสคริปต์มาเพื่อแก้ไขหน้าทั้ง4ด้านนะครับแต่เดี๋ยวพี่จะทำต้นแบบเฉพาะหน้าด้านนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะวาดกันเฉพาะหน้าด้านนี้ก่อนนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะวาดตรงนี้ให้เป็น เลข1นะครับทุกคนครับ เลข1เราจะใช้สีแดงนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นพี่จะเอาสีแดงแปะๆไปก่อนนะครับ ให้เรารู้ว่าแนวเลข1เรามันจะอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะแล้วค่อยเอาเงามาใส่ทีหลังนะครับแล้วค่อยลบ ของเดิมทิ้งนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ เบอร์1นะครับ เติมเข้าไปตรงครับทุกคนครับ หนึ่งผอมไปนิดนึงไหม ว่าพอดีแล้ว เพราะหัวมันใหญ่แล้ว มันก็ดูผอมนะครับทุกคนครับมันก็ผอม ถ้าขยายร่างมันจะเป็นหนึ่งที่อ้วนมาก มันก็จะไม่สวยอีกนะทุกคนนะมันจะไม่สวยอีกครับ แบบนี้ก็ดูไม่เหมือนหนึ่งนะครับทุกคนครับต้องลบนี้ออกนะครับ แบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะเล็กๆมาดูเล็กกระทัดรัดดีไหม แปะแปะแปะไปนะครับแบบนี้นะครับทุกคนครับ เอาสีน้ำเทาที่ใส่เป็นขอบแบบนี้ก่อนนะทุกคนนะให้มันดูแบบ ความเป็นตัวเลขนะครับเสร็จแล้วค่อย ลบนะครับด้วยสีขาวนะทุกคนนะ ส่วนไม่เกี่ยวข้องนะครับลบด้วยสีขาวก่อนนะ มุมเกี่ยวนะครับมุม หักมุมออกนะครับทุกคนครับ โอเคจะออกมาประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ถือว่าดูเป็นเลขหนึ่งอยู่นะ <laughs> ถือว่าดูเป็นเลขหนึ่งอยู่เราก็ทำการใส่สีลงไปครับทุกคนครับ ใส่เงานิดนึงครับทุกคนครับใส่เงานิดนึง เงานี้หรือเปล่า ด้านขวานะครับประกบด้วยเงาสีดำๆเข้มๆนิดนึงครับ แบบนี้ทุกคนนะจึ๊บเข้าให้นะครับจึ๊บจึ๊บนะครับจึ๊บเข้าให้แบบนี้นะครับ นี่ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ก็ ต้องเอาสีขาวทับนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างจะเป็นเงาที่รองลงมานะครับ แต่แล้วก็ไม่แม่นซะเลย แบบนี้นะครับ อันไหนที่ผิดพลาดไปก็เอาสีขาวทับนะครับ จึ๊บ ก็จะดูเป็นหนึ่งแบบนี้นะทุกคนนะนี่คือบล็อกหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปนะทุกคนนะบล็อกหมายเลข2นะครับ สีเรียงลงมานะครับ1 2 3 4 5สีฟ้า1 2 3 สีเหลืองแล้วกันครับทุกคนครับเรียงตามไอ้นี่เลยวันจันทร์สีเหลืองนะทุกคนนะ ไล่สีตามเลขก่อนแล้วกัน เบอร์2นะครับเบอร์2นี้ใส่ลงไปตรงเนี้ยเนี่ยพอได้อยู่ เรามีศูนย์เป็นตัวนำอยู่แล้วครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาศูนย์เป็นตัวนำครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นพื้น2ครับเพราะฉะนั้นต้อง มานี้ครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันตีเฉียงขึ้นไปครับทุกคนครับตีเฉียงขึ้นไปเลย แบบนี้นะทุกคนนะ มันจะได้ไหมตรงมุมตรงเนี้ย ข้างบนอ่ะโอเคข้างล่างอ่ะไม่โอเค หรือว่าต้องใส่ลองลบดูก่อนนะทุกคนนะลองลบดูก่อนครับเผื่อมันโอเคครับ โอเค ก็ถือว่าดูเป็นเบอร์2อยู่นะ ถ้าเราใส่ก้านตรงนี้เป็นสองชั้นสองชั้น โซ่4ถูกเนี่ย ไม่ใช่นะครับ โซ่ เหรอ ใช่นะครับแล้วทำไมสีเหมือนเดิมเลยครับ เนี่ยมันเวอร์ชั่นใหม่มันจับสีตรงนี้ไม่ได้นะพี่เซ็งตรงนี้ครับทุกคนครับของเดิมเนี่ย เราสามารถจับสีได้นะว่าเราใช้สีอะไรไปนะครับ โอเคสองช่องดูดีกว่าครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นใส่2ช่องนี่แหละดีละ ต่อไปเป็นตัวเงานะครับทุกคนครับเป็นตัวเงาเริ่มจากเงาเข้มก่อนนะทุกคนนะเงาเข้มตีขอบด้านขวานะครับแบบนี้นะครับ ผิดพลาดครับทุกคนครับตรงนี้เงาอ่อนนะครับขอบมันขอบ ลบก่อนลบก่อน ไม่ลบแล้วงงทุกคน ไม่ลบแล้วงง โอเค อ่ะตีเงาเข้มเสร็จก็ตีเงาอ่อนนะครับเงาอ่อนจะอยู่ที่ล่างนะครับแบบนี้นะครับ คลิปก็ให้นะทุกคนนะ อ่ะนี่คือเบอร์2ครับทุกคนครับโอเคใช้ได้นะทุกคนนะใช้ได้อยู่ <laughs> เยี่ยมไปเลย วันอังคารสีเขียวนะครับเอาเขียว6นะทุกคนนะจำไว้นะครับว่าเราเลือกเป็นเขียว6นะครับ เบอร์3นะครับ เบอร์3นี่น่าจะประมาณแบบนี้นะทุกคนนะน่าจะประมาณแบบนี้ครับแล้วก็ไล่จากข้างล่างขึ้นมาครับ มีวงศูนย์แล้วนะทุกคนนะมีวงแล้วครับ จึ๊บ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 ครับแล้วก็พยายามหาตรงไหนตรงกลางครับสองช่องนี้จะเป็นตรงกลางครับทุกคนครับแบบนี้ครับ แล้วก็จิ้มเข้ามาครับแบบนี้ครับ ก็จะดูเป็นเบอร์3ได้ครับ นะแค่ดูแค่นี้ก็ดูว่าเป็น3แล้วนะทุกคนนะ แต่ถ้าข้างบนมันดูแบบแคบไปแล้วก็ขยายบนหน่อยนึงครับทุกคนครับ ให้มันมีความหนานิดนึง แบบนี้ครับทุกคนครับแบบนี้ แล้วก็ลงขอบครับทุกคนครับเริ่มจากลงขอบก่อน โอเคนะทุกคนนะลงขอบตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ลงเงาครับทุกคนครับลงเงา จึ๊บจึ๊บแบบนี้นะทุกคนนะ โอเคนะครับด้านนี้ก็มีจึ๊บตรงนี้ซึ่งมันลงอยู่แล้วนะทุกคนนะอ๋อขอบตรงนี้ขอบตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บนะครับทุกคนครับโอเค ต่อไปนะครับ ลงเงาล่างนะทุกคนนะลงเงาล่าง จึ๊บ นะครับทุกคนครับแล้วก็จึ๊บจึ๊บตรงนี้ครับจึ๊บมุมครับทุกคนครับ ด้านนี้จึ๊บตรงนี้ครับ พยายามจะเดาอยู่ว่าเราจะใส่ลงไปตรงไหนบ้างนะทุกคนนะ ด้วยนะครับจึ๊บตรงนี้ครับ ลบครับทุกคนครับลบก่อน ว่ามันทับกันอยู่ เห็นไหมลบผิดไปแล้วครับทุกคนครับ ลบไปก่อนลบไปก่อนจะได้ไม่คน อันไหนไม่ใช่คนนะอันนี้ครับ ด้านบนนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ปั๊บปั๊บเขาให้นะทุกคนนะโอเคเบอร์3เรียบร้อยแล้วครับเบอร์3สีเขียวนะครับทุกคนครับ เยี่ยม